สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะพาไปซื้อเบ็ดใหม่นะครับผมผมจะข้ามคลิปมา ตอนเข้าประตูแล้วก็เข้าไปซื้อเลยนะครับผมเดี๋ยวถ้าใครตกปลายังไม่ครบนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไปเนาะ ถ้าเราเปิดประตูมาแล้วนะครับผมก็จะเปิดได้ทั้งวันเลยนะก็แต่ถ้าเราเปลี่ยนเซิร์ฟหรือว่าออกนะผมก็จะเริ่มเปิดใหม่ ให้เรากระโดดนะครับผมกระโดดไปเรื่อยๆนะผมก็ระวังกันด้วยเพราะว่า ถ้าร่วงลงไปก็ต้องมาเริ่มใหม่แล้วก็หินข้างหลังเรามันก็จะร่วงลงนะผมให้เราทำการกระโดดไปให้เร็วที่สุดนะครับผม อาจจะมืดนิดนึงนะผมก็ให้ปรับแสงขึ้นเนาะ ก็แนะนำให้เอาตะเกียงมาด้วยนะครับผมที่เกาะใหม่นะครับผม โอเคนะครับผมหลังจากที่เราเข้ามาให้เราตรงเข้าไปแล้วก็ว่ายน้ำข้ามมาจะเจอร้านค้านะครับผมให้เราทำการไปข้างหลังร้านค้านะผมจะมีน้ำตกอยู่แบบนี้ขึ้นไปตามน้ำตกนะ ก็ขึ้นมาริมๆนิดนึงนะริมน้ำตกนะผมก็เอียงตัวดูว่ามันใกล้ถึงจุดที่เราจะลงแล้วหรือยังนะครับผมนี่น้ำดูด <laughs> น้ำดูดโอเคเราลงมาได้แล้วนะผมให้เราเดินมาตรงนี้นะครับผมข้างหลังตรงนี้มันจะมีแท่นให้เราใส่หินสีแดงนะครับผมใส่เข้าไปเลยนะครับผม เรียบร้อย แล้วก็ให้เราลงไปข้างล่างนะครับผมมันก็จะมีให้เราใส่ หินสีน้ำเงินนะครับผมตรงนู้นนะครับผมเดี๋ยวลงไปก่อน นี่นะครับผมตรงนี้ให้เราใส่ไปปุ๊บ ท่อก็จะเปิดแบบนี้นะผมให้เราลงไปเลยแล้วก็แนะนำให้เอา GPS มาด้วยนะครับผมให้เราว่ายน้ำไปตามพิกัด x 1600 นะครับผมให้เราว่ายหาไปเรื่อยก็แนะนำเป็นถังออกซิเจน 15,000 เหรียญนะครับผมมันจะดำได้นานขึ้นเราอาจจะหลงทางได้นะครับผมใกล้จะถึง 1,600 แล้ว ถ้าถึง 1,600 ก็มองบนไว้นะเราก็จะเห็นทางออกนะครับผมตรงนู้น โอเคว่ายขึ้นมา หลังจากที่เราขึ้นมาแล้วนะครับผมก็จะเจอตรงขายเบ็ดนะครับผมนี่ 750,000 นะครับผมโอ้โหอย่างแพงกดซื้อไปเลยนะครับผมเรียบร้อย ได้เบ็ดใหม่มาแล้วหลังจากที่ซื้อเสร็จนะผมให้เราออกมาตรงนี้นะผมข้างหลังตรงที่เราซื้อเบ็ดนะมันจะมีน้ำวนนะครับผมให้เรากระโดดลงไปเลย นี่ เราจะมาโผล่ตรงข้างนอกนะครับผมตรงร้านค้าเนาะเดี๋ยวก็จะลองตกปลาดูนะครับผม อุ้ยตัวแรกก็ปลาแรเลยนะครับผมอุ้ยรู้สึกว่าใต้น้ำตรงนี้จะค่อนข้างที่จะติดปลาแรบ่อยนะครับผมแล้วก็จะงัดง่ายด้วยนี่ไงโอ้โหอย่างใหญ่เลย